พี่คะ มาทำบัตรกรุงศรีเดบิต Rilakkuma ค่ะ
ได้ค่ะ
ใครถือ <laughs> ก็น่ารัก
พี่คะ มาทำบัตรกรุงศรีเดบิต Rilakkuma ค่ะ
ได้ค่ะ